เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
มาถึงข้อ 40 กันแล้วนะคะทุกคน The authors of both passages would most likely agree with which of the following statements about women in the 18th century? เขาถามนะคะว่าผู้เขียนใช่ไหมทุกคนจากทั้งสอง passage เนี่ยจะ agree ใช่ไหมคะ most likely ก็คืออะไรคะมีแนวโน้มว่าจะเห็นด้วยกับ statement ไหนนะคะที่กล่าวถึงผู้หญิงในยุค 1800 ถูกต้องไหมคะ 18th century อ่ะเขาให้เลือกข้อที่ทั้งสองฝ่ายจะเห็นด้วยกันนะคะแสดงว่าถึงแม้ว่าเนื้อเรื่องเนี่ยของทั้งสองอันเนี่ยมันจะต่างกันสักเพียงไหนก็เถอะ หรือมันอาจจะไม่ต่างก็ได้ทุกคน แต่ว่าเรื่องอะไรที่เขาทั้งสองคนเนี่ยคิดเห็นตรงกันแน่นอน Choice A นะคะ Their natural preferences were the same as those of men. ความชอบใช่ไหมคะ prefer prefer แปลว่าชอบ เพราะฉะนั้น preference เนี่ยก็คือเป็นนามนะคะ ความชอบใช่ไหมเอ่ย ความชอบของผู้หญิงนะคะ เพราะว่าเขาบอกว่าเป็น statement ที่เกี่ยวกล่าวถึงผู้หญิงเนาะ ความชอบของผู้หญิงเนี่ยทำไมคะ เหมือนกับของผู้ชายเลยอะแบบความชอบโดยธรรมชาติเนี่ยเหมือนกัน Choice B บอกว่า they needed a good education to be successful in society. ทั้งสองฝ่ายเนี่ยเห็นด้วยว่าต้องได้รับการศึกษาที่ดีใช่ไหมคะ เพื่อที่จะประสบความสำเร็จเนาะในสังคม Choice C บอกว่า they were just as happy in life as men were. ผู้หญิงนะคะมีความสุขนะคะเท่ากับผู้ชายเลยนะคะ พอๆกับผู้ชายเลย just as happy เนาะแล้วก็ D dog they generally enjoy fewer rights than men did. เขาได้รับความถูกต้องน้อยกว่าถูกต้องไหมคะ fewer fewer นี่ก็คือน้อยกว่าใช่ไหมทุกคน rights ก็คือความถูกต้องเขาผู้หญิงเนี่ยได้รับความถูกต้องนะคะ น้อยกว่าผู้ชายอ่ะ choice ไหนดีคะทุกคนที่เขาจะกล่าวถึงทั้งคู่ มาตัด choice กันไหมคะทุกคน choice ไหนเอ่ยที่แบบน่าตัดสุดๆ ตรงนี้นะคะ passage แรกเนี่ยเขาพูดถึงใช่ไหมคะว่าทำไมเอ่ย ว่าให้ผู้หญิงทำอะไรคะ ให้ออกไปเรียนหนังสือหรือเปล่า เขาได้พูดถึง education ไหมคะ passage แรกเนี่ยไม่ได้พูดถึง education เลยเนาะ ตั้งแต่ที่เขาพูดมาทั้งหมดตรงนี้นะคะ เขาแค่บอกว่าเออเนี่ยให้แบบอยู่บ้านดูแลลูกทำความสะอาดบ้าน เออทำหน้าที่ ให้ดีอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ อย่ามาเป็นศัตรูกับฝ่ายชายเลย อย่ามาเป็นศัตรูกับคู่ของคุณเองเลยใช่ไหมคะ แต่ว่า passage 2เนี่ยพูดถึงเรื่อง education ใช่ไหมเอ่ย ตรงนี้นี่ไง educated มีคำว่าอะไรอีกนะ ตรงนี้นะคะ เขามีพูดถึง education อยู่เนาะ นี่ไง prepare by education แสดงว่า passage 2เนี่ยพูดถึง education ใช่ไหมคะ แต่ว่า passage แรกเนี่ย ไม่ได้พูดถึงเลยนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นเราก็ bye bye เลยนะคะ need good education passage 2พูดถึง แต่ว่า passage แรกไม่พูดถึงถูกต้องไหมคะ อ่ะ ส่วน they were just as happy in life as men were มีความสุขเท่ากับผู้ชาย อือหือ choice นี้นี่ อ่านแล้วทำไมที่สุดเลยทุกคน น่าตัดที่สุดไหมคะ มีความสุขเท่ากับผู้ชาย รู้ได้ไงอะคะทุกคน เขามาพูดถึงว่าอะไร นี่ไง คนเนี่ยครึ่งหนึ่งของมนุษย์ครึ่งหนึ่งเนี่ยถูก กำจัดออกไปใช่ไหมคะ ถูกไม่ให้แบบมีส่วนร่วมอะทุกคน ไม่มี ไม่ influence ไม่ represent political phenomena ใดๆนะคะ ถูกต้องไหมเอ่ย ตรงนี้นี่ชัดเจนนะคะว่า คนครึ่งหนึ่งเนี่ยไม่ happy เท่าอยู่แล้วใช่ไหมคะ เขาบอกว่า the purpose of all this institute must be the happiness of the greatest number มีคนกลุ่มใหญ่ๆอะมีความสุขเขาพูดอย่างนี้นะคะ แต่ว่าก็ เราก็ไม่รู้เนาะใช่ไหม เพราะว่าคนกลุ่มน้อยคือใครคะ คือ ผู้หญิงใช่ไหมเอ่ย อันนี้เขาก็ทำไมเอ่ย เขาก็มีได้พูดถึงความสุขของผู้หญิงไหมคะ ว่าผู้หญิงมีความสุขกว่าผู้ชายใดๆ ไม่มีเลยถูกต้องไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่มีทางที่จะเป็น choice C cat นะคะ ว่าผู้หญิงมีความสุขพอๆกับผู้ชาย เพราะเขาไม่ได้กล่าวถึงเลยเนาะ 40 นะคะ A and their natural preferences were the same as those of men ความชอบเหมือนกับผู้ชาย หรือว่าได้รับความถูกต้องน้อยกว่าคะ ค่อนข้างชัดเจนอยู่นะทุกคน 40 choice ไหนดีคะ choice D dog ใช่ไหมเอ่ย เพราะว่าเรื่องนี้เขามาทำไมอะพูดถึงเรื่องความถูกต้องเนาะว่าผู้หญิงเนี่ยควรจะได้รับความถูกต้อง ได้ก็ควรที่จะต้องได้บ้างอะทุกคนใช่ไหม ต้องได้เท่ากับผู้ชายอย่างน้อยก็เรื่อง education ถูกต้องไหมคะ อ่ะ ต้องได้รับความถูกต้องมากขึ้นนะ แบบอย่างน้อยอย่าง passage แรกเนี่ยเขาบอกว่าให้ทำหน้าที่ของแบบดูแลบ้านก็จริงแต่ว่าก็ควรที่จะได้รับการยอมรับ แล้วก็แบบควรที่จะได้รับความเคารพอะไรอย่างเงี้ยทุกคน ส่วน passage 2บอกว่าผู้หญิงก็ควรที่จะได้รับ education ให้ทัดเทียมใช่ไหมคะ นั่นแหละทุกคนมันก็เลยเป็น D dog นะคะ ว่าผู้หญิงเนี่ยไม่ได้รับความเท่าเทียมเท่ากับผู้ชายนะ 40 นะคะ D dog ค่ะ
เรียนจบแล้ว อย่าลืมเข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลาในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
โห คลิปความรู้ข้อนี้ดี เดี๋ยวแชร์ให้นะ